จ้า มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยแนวทางให้คือเก่าจ้า ก็สิเอารัฐบาลไทย มาให้เบิ่งโค้งสุดท้ายนำ เลขฮานอยมื้อวานก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ้า มื้อนี้ก็ขอให้โชคดีให้หมานเด้อจ้า เมื่อคืนย่าก็ฝันเกี่ยวกับอันไข่ไก่จ้า ย่าก็เลยตีความหมายให้ ไก่ก็สิเป็นเก้า ไข่ก็สิเป็นศูนย์ ย่าก็เลยมาจัดให้ เดี๋ยวสิสิซูมให้เบิ่งแต่ว่าสิให้เบิ่งรัฐบาลไทย ถ้าบ่มีเก้ามีศูนย์เลขงวดนี้ย่าฟันธงเลยว่ามีศูนย์ศูนย์จักศูนย์หยังศูนย์ย่าก็เลยมาจัดให้ศูนย์เก้าศูนย์เก้าเก้าหรือศูนย์เก้าด้วยจ้ะเอาอันนี้คือรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่หนึ่งเนาะจ้ะงวดสิฮอดมื้ออื่นว่าแม่นวันที่หนึ่งมื้ออื่นบ่จ้ะมื้อนี้ก็ย่าก็เลยถือโอกาสให้ทั้งน้อยให้ทั้งเลขรัฐบาลไทย คือให้มาซูมให้เบิ่งโค้งสุดท้าย เลขที่ย่ามักก็คือแปดห้าแปดสี่และเก้าเก้าจ้ะ แต่งวดมื้อนี้มื้ออื่นนี่ย่าว่าต้องมีศูนย์ต้องมีเก้าจ้ะก็ขอให้โชคมันมานผู้ใดติดตามคลิปของย่าเด้อจ้ะเอาบัดนี้ย่าก็สิมาปล่อยเลขฮานอยจ้ะน้อยมื้อนี้มื้อนี้ฟันธงเลย ให้ เอฟ ซี ถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่านมื้อนี้เลขเลขฮานอยเด้อจ้ะเลขน้อยมื้อนี้ย่าฟันธงไปที่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งจ้ะแล้วก็สิบศูนย์ศูนย์หนึ่งจ้ะก็ให้ เอฟ ซี คิดจารณาเบิ่งถ้าถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเด้อจ้ะตัวนี้ย่าก็บ่ได้สนับสนุนการพนันทุกประเภท แต่เพียงแต่ให้เนี่ยเป็นแนวทาง ให้ เอฟ ซี หลายๆ คนที่ติดตามช่องของย่ามาตลอด ก็ขอขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะ เอาย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก็ถือว่า สวัสดีจ้า